สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันที่ปั้นไอดีใหม่นะก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะมาลุยด่านผจญภัยที่คงค้างกันอยู่นะครับหลังจากที่ทำการอัปเกรดพลังมาถึงระดับสี่ล้านแล้วนะครับก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาลุยกันต่อนะครับผมก็อย่าไปติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับอยากรับชมคลิปของเกมนี้นะครับสามารถนะครับหาดูได้ใน playlist นะครับผม Poke Saga นะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับอยู่ที่ท้ายคลิปก็มีนะฮะแล้วก็อยู่ที่หน้าช่องนะครับกดดูได้เลยนะเลือกกดไปที่ playlist ชื่อเกมนะครับก็จะมีวิดีโอของเกม Poke Saga อยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย วิดีโอนะไปดูได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแหละนะครับผมโอเคอยากได้หัวข้อไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์นะครับเรียกร้องกันมาได้เลยนะเออโอเคก็ไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับอ่า ไอ ดี นะครับเซิร์ฟหกสองหกนะครับผมเอาแบตก็จะหมดนะฮะอ่ะตอนนี้พลังก็ค่อนข้างดีนะครับพลังค่อนข้างดีเลยนะฮะก็ไม่รู้จะอัพอะไรแล้วนะครับคิดว่าพลังค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะโอเคไปลุยด่านกันดีกว่านะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาส่วนในส่วนของภารกิจสนุกเนี่ยเล่นครบแล้วนะฮะของวันนี้นะโอเคด่าน master นะครับที่เราค้างกันไว้ตรงนี้นะครับผมไปเอาเพชรคืนผมก่อนเททีมนี้เลยนะครับมา รอบที่แล้วผ่านนะแต่ว่ามันไม่ได้สี่ดาวนะครับไปติดอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โหมาถึงก็โดนก่อนเลยนะฮะแล้วยังไงอะครับแล้วยังไงเฮ้ยแม่งอึดว่ะนึกว่าเคลียร์สวยครับมาตะทีนึงครับ ultimate ใส่หน่อยนี่ไงโดนไปดิใช้ ultimate เยอะๆครับไปอีกหนึ่งครับพ่วงเข้าไปครับสวยครับตับ ultimate ซ้ำดีครับรอบนี้ผมมากับความเถื่อนกว่าเดิมนะรอบนี้ผมมาแบบความเถื่อนเราไม่ได้มาเล่นๆนะครับอือหือโดนไปดิเอ้ยโดนว่ะเอ้ยงานงอกแล้วนี่ครับ ultimate ใส่เลยอืมตรงโอ้โหไม่ตายครับเพิ่มก่อนเพิ่มก่อนปึ๊บฟึบอ่าเมทใส่ครับสี่ดาวลอยมาหานะครับสี่ดาวลอยมาหาแช่แข็งไปเลยครับ ultimate นะครับผมปับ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 โคตรแรงเลยมีทูเกราะแม่งสุดยอดเลยไม่เสียแรงที่เก็บฟักทองแรกมานะครับห้าเดือนนะครับกว่าจะได้อืมเฮ้ยเฮ้ยโหนี่รอบที่แล้วก็โดนตรงนี้แหละนะครับจำได้ แม่งไม่ได้สี่ดาวเพราะไอ้ตัวนี้แหละ ลูนาร่านี่แหละนะครับ เฮ้ยโดนอีกแล้ว นี่เดี๋ยวฝังไปเลยครับ ฝังไปในใจ ปุ๊บต่อไป ultimate ซ้ำเฮ้ยโหลืมกดท่าแซดอ้าวเรียบร้อยครับโหติดคลีนั่นน่ะ ล่วงไปเลยครับเรียบร้อยผมก็ได้ สี่ดาวกลับคืนมาแล้ว อย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> มาโอเค นัดตกค้างนะครับเหลืออีกด่านหนึ่งนะครับนี่โหเดความย่อยยับของผมรอบนั้น รอบนี้ผมขอเอาคืนนะครับไปฝึก skill มาแล้วนะฮะ มันมีของด้วยแหละเป็น item ที่เอาไว้ใช้อัพคุณสมบัติที่สองนะฮะ คือตอนนั้นที่สู้ไม่ได้เพราะว่า speed ต่ำนะครับผมจำได้เลย speed ต่ำมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะได้ตีก่อนแล้วก็โดนศัตรูตีแบบติด debuff เยอะมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ทำให้แพ้ไปนะ รอบนี้เรามากันใหม่นะครับปึ๊บเรียบร้อยโอ้โห ตีเกือบล้านนึงเลยเมื่อกี้ โคตรแรงนะ ปึ๊บผมใส่ ultimate อย่างเดียวอะตอนนี้ ปึ๊บโอ้ยหนึ่งล้านแล้วครับตีทะลุล้านแล้วตอนนี้ damage ล้านหนึ่งนะฮะ ค่อนข้างเถื่อนนะครับ ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับโอ้โหถ้ามีถูกเกราะแม่งเอาดิเอ้ยชูรูเคนเกือบตายนะครับโอ้ยลืมเลย ลืมมองลืมมอง โอ้โห เพิ่มเลือดทันไหมวะเนี่ย โอ้ยโดนยับเลย เฮ้ยโอ้โหไปแล้วหนึ่งครับแม่งเอ้ย เล่นผมไปแล้ว นี่ไงโดนไปดี ultimate ครับ แช่แข็งไปเลย เฮ้ยโดนแล้วโอ้โห แม่งเอ้ยนี่ไงโดนไปดิ มาครับ freeze ไปก่อนทีนึงแล้วก็ตามด้วย ultimate ของมิวทูเกราะ อือหือไม่ได้สี่ดาวนะครับดูดิ ไปพลาดท่าครับโอ้ต้องก่อนนะอ่าไม่เป็นไรนะครับ ด่านนี้ไม่ได้ด่านนี้อ่ะลองด่านนี้ก่อนนะ ด่านนี้มีเกงโฮงะนะครับเป็น mini boss นะฮะ ร่างเมกาด้วยนะครับ แต่มันต้องมีโปเกมอนธาตุไฟฟ้าด้วยนะ จะได้เปรียบหน่อยเฮ้ยโหโอโดนอย่างเดียวเลยว่ะ อาจจะเป็นเพราะมันใช้โปเกมอนไฟด้วยเอ้ยมันเป็นโปเกมอนไฟไง ตับอืมดีโอ้โดนเป็นชุดเลยว่ะ อืม โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ตับ อืมไม่ตายว่ะ เอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ย อืมนี่ขนาดไปอัพพลังมาแล้วยังเอาไม่อยู่นะฮะเราไม่มีโปเกมอนไฟฟ้าเลยดิ สู้ยากมากอืม โอเคสามดาวครับ อยากหิวเลือดมากเลยตอนนี้โดนก่อนอีกแล้วนะครับดูดิ speed เขาเร็วมากอ่ะโอ้โหดูดิตายแล้วอ่ะ speed จัดอ่ะ นี่ขนาดโอ้ speed น้อย เสียดาย โอ้ยงี้โอกาสได้เต็มที่ก็แค่สามดาวเนาะ โนบ้า ดี โอ้ยเอ้ยโซอืม โอเค ซุยคุณเหรอ ยังไงล่ะครับ อัดเข้าปะล่ะอัดเข้าก็ตีมา อัดเข้าก็ตีมา อัดเข้าก็ตีมามานาฟี่เหรอ เอาดิมานาฟี่ไม่ไม่ฟอสด้วยนะครับมานาฟี่ ดูดิพอมันตีเร็วปุ๊บมันทำให้ดาวเราลดลงนะครับ ดูดิดาวเราลดลงเยอะเลยอะนะครับ ดูดิมันเร็วมากอะ นี่คือข้อดีของเขาและข้อเสียของเรา โอ้โหไม่ได้ครับได้แค่สองดาวเนาะ เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวขอดูด่านถัดไปก่อนละกันนะนี่ผมมาเล่นด่าน ยังติดอยู่สองด่านนะครับ อ่ะขอดูด่านถัดไปหน่อยดิมันยากแค่ไหน โหอุ้ยโดนเยอะเอ้ยผมว่าผมเอาโฮออกดีกว่าวะ เหมือนเป็นหลุมยังไงไม่รู้อะนะครับ เอา นี่เลยนะครับ อย่างนี้ดีกว่าลองดูนะ ไม่รู้จะไหวไหมนะฮะ เอาดิเออแม่งตีมือถูเกราะตีมาเลย ตีมาเหอะตีมาแต่มันพอมันตีปุ๊บดาวมันลดหนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งขีดเลยนะพูดถึงอะ นี่ครับจัดไปจัดไปหนึ่งดอกนะครับ จัดไปหนึ่งดอกฟอสไปหนึ่งที ตุบโอ้โหไม่ตายดูแม่งเอ้ยลูเกียแม่งไม่ค่อยแรงตีไม่ค่อยแรงเลย ตุบเข้าไป อัลติเมทอย่างเดียวตรงเนี้ยเพื่อเรียกดาวกลับคืนมานะครับ ฟอสใส่ไปทีนึงนะครับ ตับตบหืม มาเออรับ damage ได้ค่อนข้างดีครับ รับ damage ดีครับมา มา มาสิครับ ก็มาสิครับก็มาสิครับ ขวาไปทีนึงสวย ตุบโอเคดีมาก ยังไงล่ะครับแล้วยังไงแล้วยังไง ได้แค่นี้ใช่ไหมไม่มี <laughs> มีทูเกราะไม่ตายหรอกครับอึดที่เป๋ง อึดที่เป๋ง ยิงเข้าไปเลยหัวแตกครับผม โอ้โหร่างทองครับโอ้ย โอ้โหเถื่อนอะไรเบอร์นี้ดิตีไม่หยุดเลยอ่ะดิโอ้ดาวลดหมดแล้วอ่ะนะครับแม่งเอ้ย ชีวิต อย่าทำตัวเศร้าหมองได้ไหม ยังคงอะ อย่าทำแบบนี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเป็นกรรม โอ้ยโดนอีกแล้วดูดิดาวลดหมดแล้วอะ แม่งเอ้ยอืมดาวลดหมดแล้วบ้าเอ้ย แช่แข็งไป มิวทูเกราะ นี่ครับอุ้ยไม่ได้ครับโอ้โหได้แค่สามดาวนะ หืม ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับด่านนี้เขาได้จานเจ็ดแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาลูเกียออกก่อนนะ ผมเอา เลเล่มาดีกว่าลองดูแล้วว่าจะเปิด buff ช่วยได้ไหมนะครับ อยากให้ damage มันแรงกว่านี้นะ โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเอาดิ เฮ้ย พวกตึง มา ปับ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 ไม่ตายเนาะเหลือไว้ทำซากอะไรครับท่าน เหลือไว้ทำไมเหลือไว้ทำไม แม่งโคตรอึดเลยตัวนี้ เฟีย สวะเข้าไป ยิงทะลุเกราะ ยังไงล่ะครับ จะสู้ว่างั้น จะสู้ว่างั้น ตุบอืมสวย อุ้ยโอ้โหร่างเมกาครับอย่าโดนรันร่างเมกา ยังไงล่ะครับร่างเมกาเอ้ยโอ้โหลืมใช้ไอ้นั่น ไอ้แซดลิง <laughs> เอ้ยเอ้าลืมอีกแล้วอืม โอ้ไม่ติดฟอสด้วยงานงอกแล้ว เออยัดเข้าไป ยัดเข้าไป แม่งหงุดหงิดมากเลยเจอตัวพวกเนี้ย หงุดหงิดมากเลย เจอไอ้พวกเนี้ยหงุดหงิดมากเลย เจอพวกเนี้ย หงุดหงิดเหลือเกิน แม่งไม่ตายครับแล้วแม่งก็เกะกะมากนะครับผม โอ้โหเจอเจรันอีกแม่งอึดเอ้ย อืมขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อยแล้วกันครึ่งหลอดไป โอ้แม่งไม่ฟอสว่ะอ่ะเพิ่มพลังโจมตีให้มิวทูเกราะนะครับ มันก็มี overload อยู่แล้วแต่มันทำอันนี้ได้แรงกว่าเอ้ยโอ้โหติดมืออีก อืมโดนไปดีครับแล้วก็ตามด้วย ultimate อีกรอบนึงแล้วก็ตามด้วย ultimate มีโอกาสได้สี่ดาวครับด่านนี้ กะจะได้กันได้กันง่ายๆครับด่านนี้ครับโอ้โห มากู้ชีพด่านนี้ได้ครับได้สี่ดาว โอเคด่านแปดแล้วนะครับโอ้โหพลังสามล้านแปดบ้าบอ โปเกมอนน้ำนี่เอาลงยากเหมือนกันนะพูดถึงมันตีเร็วอะนะครับ โปเกมอนด่านนี้มันตีเร็วมากนะครับมานาฟี่นี่คือเป็นตัวที่ถึกนะครับ ดูดิหูอัดไม่เข้าเลยครับผม งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว อัดไม่เข้าเลยอ่ะมานาฟี่โคตรอึดเลย นะครับ โอ้สงสัยจะแค่ผ่านนะด่านนี้ดูท่าแล้ว เอาไม่ลงว่ะ นี่มานาฟี่ครับเฮ้ยแม่งเรียกสึนามิแล้วอือหือ ปับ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  ปับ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  ดี ไอตัวนี้มันอะไรเนี่ยฮะเกะกะเหลือเกิน เกะกะเหลือเกิน โอ้โห อัดไม่เข้าครับลูกพี่ โคตรถึกเลย ทำไมมันอึดทุกตัวเลยวะเนี่ย อือหือ หรือว่าเราอ่อนเกินวะ damage เราไม่พอเหรอเนี่ย เราต้องการอะไรกันอีก มึงต้องการอะไรกันฮะ ต้องการอะไร ถามหน่อยสิ อ่ะ มา ดูดิ ตีจนเหลือสองดาวอ่ะ ที่ดูแล้วกัน <laughs> โอ้ แม่งโคตรอึดเลยว่ะ มันไม่ตายอ่ะดูดิ โอ้ย อึดเกิน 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 สามดาวแล้วเว้ย อึดเกินไป โอ้ย อึดเกินด่านเนี้ย อืม เอออุ้ย พื้นแตกครับ โอ้โห มานาฟี่อีกแล้ว ตายหาแล้ว มาครับ เก่งคงอะก่อนเลยครับ ตัวนี้ แม่งตัวป่วนประจำซอย เพิ่มพลังก่อน ปื๊ด ยอมเสียหนึ่ง turn เพื่อเพิ่มพลัง แล้วก็เล่นเก่งโคงะก่อนเลย อืมไปก่อนเลยครับ มิโลคาร์ลอส ตัวข้างๆรำคาญครับ ให้มันเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ปั๊บ โอ้โห อัดไม่เข้าว่ะ อือหือ ถึก ถึกมาก ถึกกันมาก ได้ข่าวว่าถึกกันเยอะ ถึกกันเยอะ อันติเมตซ้ำ เออ ครึ่งหลอด ดี ใช้ซึนามิ นี่ใช้ซึนามิ ซึนามิเหรอ นี่เจอ นี่เจอน้ำแข็งไป ฟอร์เซนไป รู้จักเอลซ่าไหมครับ อืม Let it go Let it go นายแหกสี่ดาว โอ้โห ยังเหลืออีกเอ้ย แม่งเผาเกียร์ เผาเกียร์ ตีเผาเกียร์ก่อน เผาเกียร์ต้องเจออันติเมตครับ เอาเกียร์ เอ้ย เอากดผิดตัว เวรกรรม โอ้ย เสียของเลย แม่งเอ้ย โอ้โห งานงอกเลยครับ จะ Let it go หน่อย <laughs> โอ้โห เร็วยังสี่ดาวอยู่ ยังอยู่ใน ยังอยู่ในพื้นที่ ยังอยู่ใน ยังอยู่ในพื้นที่ที่ดี ยังได้อยู่ แต่จะโดนมากกว่านี้ ดาวมันจะหายนะ มานาฟี่นี่อึดมากเลยนะ แม่งเอ้ย ถึกจริงๆ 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 อุ้ย สี่ดาวครับ โอ้เป่าปากห้าสิบที <laughs> เฮ้ย มาด่านสุดท้ายครับ โอ้โห พระเจ้าเหอะ ถึกถึกถึกแล้วก็ถึกครับสี่ล้าน โอ้โห จะผ่านเกาะนี้ไหมเนี่ย จะมีสิทธิ์ได้ไปเล่นเกาะถัดไปหรือเปล่า นะครับ เกาะนี้มันช่างยากเย็นเหลือเกิน สงสัยได้แค่ผ่านนะฮะ โอ้ ไม่สามารถที่จะเอารอด โอ้โห ขอบอกเลยครับว่า อึดมาก เก่งคงนะอะไรโคตรอึดเลยนะครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นอิงงะโคตรอึดเลยนะครับ ปกติมันจะตัวบางนะ ปั๊บเข้าไป จะหูชูริวเคน ทำไงก็อัดมิวทูกรอบผมไม่ลงหรอกครับ มิวทูกรอบผมถึกแล้ว ถึกแล้ว ตีมาเหอะ ตีมาเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ตีมาดิ ดาวรถก็ไม่เป็นไรครับ ดาวรถก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย มันเพิ่มพลังว่ะ แม่งเอ้ย ยาโดรันร่างเมกา โอ้โห เพิ่มพลังอีกแล้ว อืม โอเค กลับมาสามดาวเหมือนเดิม ultimate อย่างเดียวครับ ไม่ต้องสนใจ ทำ damage อย่างเดียวก่อน อุ้ย มันติด cri นี่หว่า อืม ติด cri เข้าไป cri เข้าไป ยัดเข้าไปเดี๋ยวตีสองครั้ง ทาบูเล่จะมี ability ตีสองครั้งเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห เจอแม่งทุกด่านครับ ไคโอก้าร่างเมกาเจอทุกด่านครับ มาดิครับ รออะไรครับ ตีซื้อคุณก่อนเลยครับ ตีไปก่อนเลย นี่แหละ ไอตัวนี้ทำให้ โลกมีปัญหา ทำให้เรามีปัญหา แม่งใช้ไม่เลือกโค้ชใส่ อะไรอะไม่ติดฟอร์สเว้ย ไม่ติดฟอร์สเว้ย แต่เองไปละหนึ่งเว้ย ตามฟอฟฟโดนครับ เอ้ย โอ้โหหรือไม่ ultimate ครับ แม่งเอ้ย เสียดายของ เสียดายของ ไม่เป็นไร สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เรียบร้อยครับ เหลือตัวเดียว โอเคครับ ยังอยู่สามดาว ยังมีโอกาสอยู่นะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับ มา เพิ่มพลังไป เพิ่มพลังไป ตับ เน้นๆเลย ultimate ล้วนๆนะครับ ถ้าไม่มี ultimate ตัวเถื่อนๆนี่ยากนะครับ เลเล่ผมเอามาเพิ่มพลังอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้เอามาตีหรอกนะครับ แต่ว่ามันก็มี ability ที่ทำให้ตีได้สองครั้งด้วยนะ ก็ถือว่า ทำผลงานได้ดี สี่ดาวแล้วเว้ย มา นี่ไงร่างทองแม่งมาแล้ว แม่งมาแล้ว โอ้ย เฮ้ย มาครับ อะไรไงอะได้ข่าวว่าร่างทอง ได้ข่าว โอ้โห โคตรอึด บ้าเอ้ย โคตรอึดเลย โอ้โห โอ้ผมสู้ด่านนี้มานานมากนะ แม่งเอ้ย นี่ไงโดนไปดิเข้าคีครับ นี่ไงหน้าสั่น หน้าสั่นครับผม ให้ไปก่อน ตีไปก่อน ตีไปก่อนเลย ตีไปก่อนเลย นี่เลย ขอเคลียร์มานาฟี่ก่อน ทีละตัวนะฮะ ไม่ต้องโลภครับ โลภมากลาภหายครับ ตายต่อๆกัน อืม อู้อัดไม่เข้า เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนน้ำนี่แหละ น้ำแข็งมันก็เลยตีไม่ค่อยเข้า บ้าเอ้ย อืม โปเกมอนที่ชนะทางแม่งก็ไม่มีด้วยไง ทีมไฟฟ้าไม่ได้ปั้นครับ อือเข้าไป ยัดเข้าไป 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 สี่ดาวอยู่เว้ย ยังดีที่ทำ damage ได้ค่อนข้างสูง อืมโอ้โห ไม่ลงนะ เอาไม่ลงเว้ย ได้เวลาลงแล้วมาแล้วครับเหลือตัวเดียวแล้วครับมา ลุมสกรรมครับมาดิโอ้โหโคตรอึดเลย ยังไงล่ะครับอื้ออึดเหรออึดเหรอ ได้ข่าวว่าอึดเหรอ อ้าวยังไงล่ะครับได้ข่าวว่าอึดหรือเปล่าสองล้านครับโอ้โห damage สองล้านนะครับ ไม่ธรรมดา นะครับผม เอ้ยเจ็บคอ ผ่านทักที อ้าวลืมเก็บของเหรอเนี่ยโอเคโอ้ยเพชรลอยๆครับ สองร้อยนี่เพชรโอ้ได้แค่หนึ่งอันเองอะ มันยังไงสองด่านนี้มันยังไงอะขออีกรอบได้ไหม มันยังไง ทำไมมันถึงไม่ได้สี่ดาวครับมันยังไง มันควรจะได้สี่ดาวหรือเปล่านะฮะ เมื่อกี้ลองเล่น ชุดอื่นดูอะแต่แม่งเร็วมากเลยนะพูดถึงอะ มาแล้วครับผมมากับชุดใหม่ของผม เมื่อกี้เอาโอออกไปนะโอนี่จุดอ่อนเลยนะครับ จุดบอดของทีมนะครับ ใช่ว่าจะเก่งทุกด่านนะฮะโอโอ เจอด่านนี้ก็ร้องแหย่เหมือนกันครับ ร้องแหย่ครับล่วงไปหนึ่งนะร้องแหย่ ร้องแหย่ครับสองด้องไอ้สองด้อง <laughs> สองเด้งเออ ยังไงล่ะเนี่ยยังไงล่ะเนี่ย ได้ข่าวว่าเร็ว เฮ้ยโอ้โหน่าตีเก่งของงานก่อน พลาดแล้ว ดู speed แม่งดิหลักหมื่น speed หมื่นเจ็ด บ้าบอ อะไรมันจะเกินไป ดูดิ speed โคตรเร็วอะฝั่งโน้นอะ speed เรายังไม่ถึงหมื่นเลย ไม่มีตัวไหนถึงหมื่นเลยครับผม อืมไปอีกหนึ่งเว้ย ไปอีกสองเหลือตัวเดียวครับเก่งโคงะเอ้ยแม่งเหลือสองดาวแล้วงานงอกแล้ว ตับ สวย ฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยแถมตับอืมสามดาว มาเอ้ยเก่งโคงะก่อนเลยดีกว่าแม่งเร็วเฮ้ยอยู่โดนอีกแล้วอะ เออเอออุ้ยหายเลยครับหายเลย หายเลยอืมหายเลย หายเลยครับ เออโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ เฮ้ย ยังไงอะ ยังไงอะยังไงอะมีโอกาสไหมอะ สี่ดาวทำได้ไหม จะทันไหม โอ้โหไม่ทันว่ะ อืม ก็ยังได้สามดาวนะ แม่ แล้วด่านเนี่ย ด่านนี้มีโอกาสไหม ขออีกทีด่านนี้ โอ้โห ค่อนข้างเหนื่อย อ่ะลองดูเมื่อกี้เราพลาดอะไรไปนะครับ เราเก็บเพื่อนๆมันก่อนดีไหม โอ้โหแม่งตีไม่หยุดเลยโคตรเร็วเลยอะ speed แม่งไวมากนะครับ ด่านบ้าเลยเอ้าเฮ้ยยิงผิดตัว โปเช ลืมดู ลูกศรอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอ้าลืมเปิดปั๊บงานงอกแล้ว ไอ้ แม่งเฮ้ยอืมเก่งงงนะเหรอ ว่าไงล่ะครับท่านพี่อืม เพิ่มพลัง จัดการเลยมิวทูเกราะ ตับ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 อุ้ยตัวแตกครับ บินมาเลยบินมาเลย บินมาเลยครับโอ้โหแม่งตีกันมันแหละตีกันแบบเมามันมากบอกแค่นี้ ตีกันแบบเมามันมากๆหายดิโอ้โหแม่งไม่หายครับ โอ้โหแม่งใช้อันติเมตคืนด้วย อืมแข็งไปดิเอ้าแม่งแข็งได้ด้วยนี่หว่าป๊าดลูกนี้ใช้ตั้งนาน นึกว่ามันไม่ช็อตแล้ว เพราะด่านหลังมันไม่ค่อยฟอร์สนะครับ มาครับ โอ้โหสงสัยจะไม่ได้แล้วว่ะ แม่งยากจริง ได้แค่ผ่านนะแต่ perfect สี่ดาวทุกด่านนี้ยากมากครับพลังต้องไปฝึกอีกนะ ถ้าเรายังใช้ทีมนี้อยู่นะพูดถึงนะ อืมโอเค ตบตบตบอุ้ยตัวแตกเลยนะเมื่อกี้ อือหือนี่ไง นี่ไง ความมันไลได้มาถึงแล้วนะครับอ่ะผมว่าด่านนี้ด่านสุดท้ายละผมว่าที่เหลือแม่งคงยากอะนะครับ ซุยคุณโอ้โห ด้งเลยครับบอกแค่นี้ ตึ๊บเขาให้ครับมึนดิมึนดิ เอ้ยโหติดฟอร์แล้วมันยังได้ตีก่อนโอ้โหคิดดูแล้วกัน แม่งเอ้ยโกงจัดจัด อืมติดฟอร์แล้วอยากโกงได้ไหม อุ้ย อ่ะโอเคนะครับ ก็มาได้แค่นี้แหละนะครับแต่ก็ถือว่าผ่านนะ ก็เหลือค้างไว้ที่สามด่านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ เดี๋ยวขอดูด่านถัดไปกันก่อนนะ ด่านถัดไปเหรอ เฮ้ยชิวๆเลยโปเกมอนอะไรก็ไม่รู้ต่อสู้อุ้ย ได้อยู่นะ พลังเยอะอยู่นะ <laughs> อ่ะโอเคก็รับของกันแป๊บนึงนะ เพิ่มพลังด้วยนะ เพิ่มพลังหน่อยนึงนะครับ เล็กๆน้อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปเด้อ อ่ะเพิ่มไปก่อนโอ้ได้คอกลากมากนะครับ อัพเลเวลนะ เพิ่มหนึ่งเพิ่มสองเพิ่มสามจัดไป เอ ที เค ก็สำคัญนะครับเฮ้ย หนึ่งสองสามโอเค อือหืออัพอะไรดีอะ อัพนี้แล้วกัน อ้าวไม่พอนี่หว่า อัพอะไรได้อะ <laughs> ตีวุ่นวายอ่ะตีวุ่นวายแรงๆวะเอออัพเถอะ อือหือ พลังลดเลยนะครับ รูปภาพโปเกมอนนะฮะ เปิดไป เย้ โรตอมก็อัพไปหน่อยนึง โอเค จะเลเวลสิบสี่แล้วนะครับ เทคโนโลยีทีม ก็ไม่รู้จะอัพอะไรนะ ยูเนียนเราเก็บของไว้ยูเนียน ยังไม่ได้กราบไหว้ปะ โอ้จริงด้วย ไม่ได้ลงยูเนียนนี่หว่า โอ้เกือบพลาดแล้วนะฮะ จุดสุดท้ายเราไม่ได้ลงเนาะ ไม่ลืม บริจาคไม่เสร็จเลย ตึ๊บเข้าไป ปลายูเนียนนะครับ ถือว่าวันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะ ก็ทำตามที่คาดหวังไว้ครับ ก็คือแค่ผ่านด่านนะ ยังไม่ perfect แต่ก็ต้องไปฝึกอีกหน่อยนึงนะ เหลืออะไรอีกอะ เหลือเทคกิวปะ เทคกิว ค่อนข้างสมบูรณ์นะ เทคกิว อัพได้หนึ่งปะ โอ้โห เหลือนิดนึงนะ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ